รีวิว Smartwatch สาย Sport นะครับ ดีไซน์เท่ ที่มีหน้าปัดให้เลือกเพียบนะครับ มี GPS มาให้ในตัว โหลด map เข้าเครื่องได้นะครับ ในงบแค่ 3,000 กว่าบาท กับ MIBRO Watch GS Pro 2 นะครับ ที่ออกแบบดีไซน์มาสวยมาก ๆ ตัวเรือนทำจาก Stainless Steel นะครับ 316L ทำให้ตัวเรือนนะครับแข็งแรงนะ แถมน้ำหนักเบา หน้าจอที่ให้มานะครับจะเป็น AMOLED 1.43 นิ้ว ความสว่างจอที่ 1,200 nit นะ ใช้ในที่กลางแจ้งได้ และใช้โทรคุยสายผ่านนาฬิกาได้เลยนะ มีไมค์และลำโพงในตัว เสียงดังคมชัดนะครับ พร้อมฟีเจอร์ออกกำลังกายกว่า 150 โหมด และยังมีโหมดไตรกีฬานะครับแบบเต็มรูปแบบ อันนี้ไม่ค่อยเจอใน Smartwatch ตัวอื่นๆนะครับ แถมมี GPS คู่นะครับ Dual Band นะ ติดตามเส้นทางได้แม่นยำกว่ารุ่นเดิม ใช้ได้ทั้งในเมืองนะครับและในป่าเลย และยังโหลดเส้นทางเนี่ยเก็บไว้ได้ สามารถใช้นำทางนะครับได้โดยที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเจ๋งมากนะครับและมีการตรวจวัดสุขภาพทั้ง tracking heart rate นะครับ SpO2 อารมณ์ความเครียดนะครับและติดตามการนอนหลับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะส่งไปในแอปพลิเคชัน MiBo Fit ที่เข้าไปตั้งค่า setting ต่างๆนะครับและเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้เยอะมาก มีเป็นร้อยหน้าปัดนะครับหรือ custom เองก็ได้พร้อมมาตรฐานกันน้ำระดับ 5 ATM นะครับใส่ลุยน้ำลุยฝนได้สบายๆ และรองรับการใช้งานทั่วไปนะครับได้ถึง 20 วัน หรือเปิด Basic Mode นะครับที่ใช้งานได้สูงสุดถึง 45 วันเลย โคตรสุดนะครับและตัวนาฬิกายังรองรับ NFC ไว้เปิดประตูบ้านนะครับหรือใส่ wallet เข้าไปก็ได้ พร้อมฟีเจอร์พื้นฐานนะครับจับเวลานาฬิกาปลุกดูสภาพอากาศ ควบคุมกล้องนะครับควบคุมเพลงคือมีมาให้ครบ เป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ใช้แค่ดูเวลานะครับแต่เป็นตัวช่วยในการออกกำลังกาย ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับได้ดีมากๆ แถมดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับหล่อเท่มากใส่ออกงานได้เลยนะครับและมีประกันให้ด้วย 1 ปีเต็ม ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ที่ตัวไหนฝากกดติดตามช่อง EAZY SNAP แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า